ที่รัก ไหนๆฉันก็ คงไม่รอดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ก่อนตาย ฉันมีเรื่องอยากจะบอก เพื่อที่จะตายตาหลับโดยไม่มีอะไรค้างคา
มีอะไรเหรอคะที่รัก บอกฉันมาได้ทุกเรื่องเลย
จริงๆแล้ว ฉันอะ เป็นชู้กับน้องสาวคุณ เพื่อนคุณ เงียบๆรวมทั้งเพื่อนคุณ แล้วก็ เลขาด้วยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ คือเรื่องนี้ฉันเองก็รู้อยู่แล้ว เพราะงั้นฉันถึงได้วางยาคุณยังไงล่ะ
เธอเองเหรอ?